มาดูพี่ๆเจมีไนน์โฟร์ทกับพี่
โอ้โห
เรียนรู้เป็นประสบการณ์ครับเดี๋ยวเขาวหน้าเผื่อมีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตจะได้เอาพี่ๆเป็นไอดอล
ตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว
ฮันแน่ โอ้ยเขิน
ถ้าพี่เป็นพี่ผมแล้วโอ้โห
เออ
แปลกๆนะครับน้อง
สนใจ warm up ก่อนไปขึ้นคอนเสิร์ตไหม
ด้วยอะไรดีครับ
ด้วยการร้องเพลงด้วยกันสักหน่อยอะ
น่าสนใจครับ
เอาไหมเอาไหม
แต่มีคำถามก่อนว่าสองคนนี้เนี่ยจีบได้ไหมครับ
อ่ะ ฮันแน่
ๆตอบได้เลยว่า
คุณจะไปจีบเขาหรือเขาจะจีบกันเอง
ไม่ผมไม่รู้เหมือนกัน
แล้วน้องๆจีบได้ไหมครับ
จีบได้ไหมครับ
น้องๆล่ะถามน้องๆก่อน
ผมฟรีอยู่แล้วผมได้อยู่แล้ว
ผมจีบได้
เออ
เราฟัง
จีบได้เสมอ
แล้วมันจะจีบธรรมดาไม่ได้ละดิ มันต้องร้องเพลงจีบ
ทำไมครับ เอา
เพลงจีบได้ไหม
ได้สิ
แน่ จีบได้ไหม
จีบได้ครับโสดครับ
แน่
นานๆมาที่แบบนี้ที่หายใจไม่ทัน มันมีอาการประมาณว่าหวั่นไหวหวั่นไหวแค่มองตาคุณก็ทำเอาวุ่นวาย Why cause of you what you do ทำให้ผมนั้นแทบละลาย
ใจเป็นยังไงบอกไม่ถูก แล้วทำไมที่ไม่มีใครมีแค่อยู่ไม่รู้เป็นอะไรแค่เรื่องเดียวเลยที่รู้ปล่อยคุณให้เดินผ่านไปคงไม่ทัน
จีบได้ไหม ชอบคุณได้หรือเปล่ายังไม่มีใครใช่เปล่าคุณทำให้แทบหยุดหายใจ Baby
จีบได้ไหม รักได้หรือเปล่า อนุญาตใช่หรือเปล่า อยากจีบคุณเดียวนี้เดียวใครอยากไป Nani หิรัญ let's go
ไป
ช้ามันก็คงไม่ไหว You so hot, you so hot เอาแต่รอมันก็คงจะสาย ไม่ว่าใครที่มองตาคุณก็คงทำให้ใจวุ่นวาย Cause of you, what you do ก็ใครเขาจะไม่ละลาย
ใจเป็นยังไงบอกไม่ถูก เหมือนว่าโลกทั้งใบจะไม่มีใครมีแค่อยู่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแค่เรื่องเดียวเลยที่รู้ ปล่อยคุณให้เดินผ่านไปคงไม่ได้ จีบได้ไหม ชอบคุณได้หรือเปล่า ยังไม่มีใครใช่เปล่าคุณจะทำให้แทบหยุดหายใจ
Baby จีบได้ไหม รักได้หรือเปล่า อนุญาตใช่หรือเปล่า
อยากจีบคุณเดียวนี้เดียวใครยังไป
ขอเสียงเลยครับ มาพร้อมกัน สุดท้าย
จีบได้ไหมชอบคุณได้หรือเปล่ายังไม่มีใครใช่เปล่าคุณก็ทำให้ใจหยุดหายใจ Baby จีบได้ไหม เริ่มเลยได้หรือเปล่า อนุญาตใช่หรือเปล่า อยากจีบคุณเดี๋ยวนี้เดียวใครอยากไป
ทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับ Friends of Grab
ขอบคุณครับ